สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้า ป้าพี่น้องฝนตกแห้งบ่คืนนี่ คือจะว่าตกบ่ได้แห้งเป็นไรนะ บัดมาบัดผู้ มาบัดบ่น้ำพี่น้องเอ้ย สะพอจากบ่มีห้อยรถใหญ่รถยังเที่ยวเลย คันหน้าสาแพงขาดเป็นปุยพี่น้องเอ้ยผู้ป้อจุปูจุปึงอยู่ จำสิขาด ถ่อไปแล้วบ่นอนนะเนาะ ปุ้ยพี่น้อง เกินแกงน้อยอันนี้เนาะแกงน้อย บ่ท่านว่าได้กินจิโร่ดอกพี่น้อง ถ้ามันถ่วมเบิดนี่บ่เห็นคันไห้บ่เห็นคันหน้าถือว่าได้กินจิโร่ เคยเถ่าก็เอารถจักรขามไปก่อนแล้วเนาะพี่น้อง มาดำนามื้อสุดท้ายพี่น้องท้ายสุดสุดท้าย ก็สิได้หอบได้ฮุบเมื่อแล้วบัดนี้ สิไปดำนาปลาเมา ห้องไปถามหลานว่ากับตาน ได้เก็บกิโลอยู่บ่ เพิ่นว่ากิโลบ่มีเพิ่นน่ะ ผู้เคยเฒ่า กิโลบ่มีพี่น้อง ขัดแกงแห้งได้เก็บกิโลแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้อง อันนี้แกงน้อย ยังหำ โว้ ทางกะขาตัวนี้ก็ได้ หำ วืกไปอีก เฮ้ย น้ำล้นทางเขาเที่ยงขาด ปลา หามันตกตอนได้ผลเนี่ยมันคือกระดอกแท้
ตกพ่อแย่ๆเมื่อคืนนี่ ตกมากตกเมื่อคืน
เออเออตอนหัวแรงน่ะคือว่าเศร้าเลย
ตื่นมากอ้าโธ่ตกกูไปตาน้ำแต่แก่ง
ปลา ถ้าแม่ตก แจ้งกว่านี้นะได้แก๊บจีหล่อแล้ว
ตกแห้งเนื้อ รอบุมี่ฮะรอแล้วน้ำท่วมรถ
ว้าวจีหล่อสิบ่มี มันถ่วมบ่คักมันถ่วมแป๊บเดียวจีหล่อบ่ทันขึ้นมันบกก่อน โอปลาดำบ่ทันมาบ่ พอดีปั่นขาวแล้วแล้วพากันลง อันให้ปากทางนะ คาดแห้งกับขาดแห้งวาม
ไป
ให้ปากทางเลย แห้งกับสิขาดแห้งกว่าเก่าแล้วเนาะ
สับเก่ามันนี่ ตรงหน้าบุได้ขาด
เคยเถ่าจะเห็ดกินยังเมื่อเช้านี่
คือว่า เออน้ำมันหล่นมาจากในหน้าเขา
ป่ากับทางแปลนแหละหวังเดือน
ทางที่เขามานะ คอยอุดแล้ว
หวัง
กั้นไว้นี่มันไหลออกมาจากในหน้า
หวังเดือนหกนี่ทางแปลนแหละ มันขึ้นหกอยู่
หาไม่ได้หรอกนะ มาแห้งมาหลาย
ป้า เที่ยงหัวพี่น้องหมอแกงน้ำใหม่บ่ครับท่าน น้ำจะครึ่งหมอ
เพิ่มปริมาณ นี่อยู่จักเม็ดนะ
พุยกับไปเบิด ซื้อพุยตั้งว่า ซื้อพุยตั้งเบิดตั้งว่าเจ็ดพันพี่น้องเอ้ยหวานบ่มีประโยชน์หยังเลย ไปน้ำน้ำน้ำในเบิด เขาจักสิงามบ่งามบาดนี้ อีกอย่างก็ก้าน้อยนะกับบ้านนั่นพี่น้องเอ้ยดำใส่กระเปื่อย <coughs> มันบ่แม่นก้าน้อยอายุน้อยน้อยได้พี่น้องพอดีได้เดือนหนึ่งแต่ว่าหวานก็ถี่โพด มันก็เลยเค็ม เค็มแล้วมาดำใส่มันก็บ่งามมันก็ เส้นได้ตัวมันงามมันก็งามเส้นได้ตัวมันหน่อยมันก็เปื่อย เดี๋ยวสิไปพา เอฟ ซี ไปเบิ่ง หน่อไม้สาวแพงปลูก ปลูกตั้งแต่ออกมาแต่ทางป่าผมเนาะพี่น้องแล้วก็ปลูกไม้ไปเลย ไปเบิ่งดู งามแล้วบ่ ติดแล้วบ่ อู้นี่เด้พี่น้อง ว่าสิงไข่กำลังติด แต่ว่าหญ้าอันนี้นะสาบเสือนี่ ทางเท่าไรก็ยังขึ้นอยู่ สาวแพงปลูกเดินหนึ่งก็ สองสามสี่หา หาเนาะ ต้นกล้วยนี่ก็ เก้าต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้นกล้วยก็เก้าต้นนะพี่น้อง แล้วก็มีข่าแน่เคยเถาเอาข่ามาปลูก ปลูกเนี่ยละน้อยนะพี่น้องปลูกไว้ โอ้ยกาน้ำพี่พี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นมาฮอดพี่ นี่ ใหญ่ไว้อะไรสาวแพงมาทางแปลนเบิดใหญ่ไว้อีกแล้ว โอ้หกอะไรพอ อุ้ย ไปดิข้าเจ้าสิขี่รถขาม ลุย โอ้นี่ได้พี่น้อง <coughs> ติดแล้ว <coughs> หน่อเคยแล้ว ติดได้พี่น้องเลยติดนี่ดิ น้ำแกงถ่วม อันนี้แกงน้อยนะพี่น้องเนาะ ไม่ได้แกงใหญ่ <coughs> กัปตันแบบพ้นตกก็คือว่าบ่ได้แห้งบันไดเพราะว่าคือน้ำ น้ำออกแกงเธอว่า ลงมากินมาปั้นข้าวฮะ ป้าป้าปั้นแล้วแล้วลงดำหน้าเฮา แล้วเว้นกะฮุบเว้น แล้วคำกะฮุบคำเนาะ โอ้ย
ทำนะฮุบเนี่ยอ่านดูได้
ป้าแต่งยังกิน ปิ้งยังนะ
นี่ ปิ้งกบหน่อย
ปิ้งกบหน่อย
เออกับไดโนเสาร์หน่อย
คือ คือได้กบหน่อย
โอ้ยไทยหน้านี่ไทยหน้าลายขุบมานำ
ตามแจ่วไม่สม
โอ้ย ปีก้อนนะแห้งแล้ว ของฮัดแอลเลย จังหวัดจานคิดหัว
เคยแถวเห็ดกินพี่น้อง ตำน้ำไม่สมปิ้งกบ
คืออยู่นะเพิ่นว่า เพิ่นแซว
มามา ปั่นข้าวเสาน้ำกันพี่น้อง มาเด้อฮะมาเด้อ เร็วๆเด้อ อันนี้กุขุยังสานี่
ครบ
ว้าเฮ้ยกบเถาเจ้า นี่
อืมตัวเป็นไงเอาเมื่อนะเนาะเมื่อ เมื่อตบ
บักฮัมมันว่าให้แม่มันเอาเมื่อคือยังบ่เอาเมื่อสองมื้อเลย
เราผัดบ่เอาเมื่อ มีแต่เฮาอะไรสิสังหาร
อืม
โอ้ยนึกข่อยมักกินเนาะประพัดเพชรบลคักแท้ๆ เมื่อแซ่บในกบ
ก็แล้วอ้อม
ไม่มีมันก็เหมือนหมา
อ้อม
โอ้ย ว่าหมูก็แล้วแต่คันสิเฮ็ด
บ่
คันข่อยบ่คันคันข่อยเฮ็ดนะ มีอยู่
ให้แต่หวยมาแดกนี่มันลงไว้
สามเมนู
ห้ามไก่นี่ห้ามมันยังตายเด้ในเฮือนน่ะสิเอาเมื่อบ่
ร้อยเมื่อแล้ว
เมื่อก็เมื่อค้างไว้มันก็สิเป็นหยัง
เอาไปหน้าเอโซ่
อืมฮุบเป็นหน้าปลาเมา
ฮุบไปหน้าเอโซ่อีก
ไก่มิ้น ขับทีบขับแดนแถวเฮือนน่ะ
เมื่อเช้าก็ไปพบ อีกศพหนึ่ง
ไก่น้อยนะบอกว่า อย่าปล่อยปัดเป็นปล่อยมันอยู่
ไก่
เซ็ตเบิดข้อ
แต่ไก่ทุ่มมาห้าบริครั้งเลย
ไก่ รวมกันเบิดน่ะประมาณร้อยโตบ่จักรวมทั้งตัวน้อยตัวใหญ่น่ะ
เซ็ตเบิดข้อ
ประมาณร้อยโตบ่จัก
เดี๋ยวเบิ่ง
หมดไปยังไง
ประมาณร้อยแล้วนะไหลเอาคู่โต
สบายดีตอนเสาร์พี่น้อง หาหลอกกิบกี่หลอแต่เด็กๆผู้หลอกปิงนำหน้านำ
ได้อยู่หามได้สองโต
ได้หน่อยเดียวของกูมี
นี่อยู่ในดอนสวนนี่ ดอนผู้มันบ่ถ่วมกันถ่วมนะได้
เลาะปิงน้ำน้ำผู้ท่านผู้ ปิงออกมองละสองหมองเลยหายละสองหมองเลย ถ่วมไปแป๊ะ
อันนี้นะบ่เกินอัน
เปื่อยเบิด
บ่เกินเก้า เก้าโมงสิบโมงกับบกดอกพี่น้อง
เปื่อยเบิดเลย หน้าเบิกหน้าหวานบ่ได้ยัง
สาวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดี